รวยเหมือนทักษิณ
จะซื้อเครื่องบินไอพ่น ขับเวียนวนเที่ยวยนนางฟ้า แต่วันนี้ยังไม่มีท่วมนา หลับตา ฟันขากลางวัน เรียนราชภัฏเพราะเอ็นทรานไม่ติด มีสิทธิ์สร้างเติม
ฝัน ศาสนา ท่านว่าห้ามแข่งกัน คนเรานั้นเหมือนกันกับละคร
รวยเหมือนทักษิณน่าจะดีนะ บุพเพนำพาให้สบตาสวงสด ที่ร้านจอดรถบิ๊กซีเดือนก่อน แม่แก้มขาวสาวศิลปากรแอบรักบังอ่อนตอนยิ้มแก้มป่อง รวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินคอปเตอร์ ขับพาเธอเที่ยว2 ต่อ 2หนุ่มราชภัฏอัตคัดเงินทอง ได้แค่มองรอดรั้วมหาลัย ขอให้ทุกท่านรวยเหมือนทักษิณทุกคนเลย บุพเพนำพาให้สบตาสาวสด ที่ร้านจอดรถบิ๊กซีเดือนก่อน แม่แก้มขาวสาวศิลปากรแอบรักบังอ่อนตอนยิ้มแก้มป่อง รวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินคอปเตอร์ ขับพาเธอเที่ยว2 ต่อ 2หนุ่มราชภัฏอัตคัดเงินทอง ได้แค่มองรอดรั้วมหาลัย
ใดใดใดที่เธอไป จากใจฉัน จะเป็นวัน จะเป็นเดือนหรือเป็นปีฉันยังคงเก็บมาฝัน แม้เราจะไม่มีวันพบเจอกันเหมือนอย่างเดิม ไม่เหมือนอย่างเก่า ยังคอยฟัง จะฟังข่าวคราว ของเธอเสมอ มองจดหมายมองหนังสือ
ก็หนังสือหรือแจกัน
ก็ยังคงอยู่ตรงนั้น มองต้นไม้มองทะเลหรือท้องฟ้าก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้น ทุกๆอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังเหมือนอย่างเก่า เพียงแต่วันนี้มองไปมันเหงา เพราะมันขาดเธอ ไม่มีใครมาทดแทนเธอได้เลย ไม่มีใครเคยเข้ามาในใจ ไม่มีใครมาทดแทนที่ได้ เลย เธอคนเดิมคือคนเดียวในหัวใจ และยังคงคิดถึงเธอตลอดมา และยังคิดถึงเธอเวลา และยังคิดถึงทุกทีที่หลับตา เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหรจะพบกัน ฉันรอแต่เธอ บอกให้รู้ว่า รอคนเสื้อแดงเอาผมกลับบ้าน แล้วไม่เคยลืมที่จะรอ ไม่เคยลืมที่จะรอ ครับ
ทุกอย่างยังคงเป็น
เดิมไม่
ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ท่านได้พาพวกเราข้ามพ้นจังหวะและทำนองไปเรียบร้อยแล้วครับท่านครับ ท่านเป็นผู้นำอย่างแท้จริงครับ ท่านได้นำพวกเราข้ามพ้นจังหวะและทำนองทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงไป
ไม่มีใคร
สู่สิ่งใหม่ที่มันดีกว่า
แทนเธอได้เลย ไม่เคยมีใคร
ไม่มีใครเคยเข้ามาในใจ
ไม่มีใครมาแทนที่เธอได้เลย เธอคนเดิมคือคนเดียวในหัวใจ และยังคงคิดถึงเธอตลอดมา และยังคิดถึงเธอทุกเวลา และยังคิดถึงทุกที่ที่หลับตา ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหรจะพบกัน ฉันรอแต่เธอ ฉันรอแต่คนเสื้อแดง ไม่รู้จะบอกยังไงว่าพี่น้องทำไมน่ารักอย่างนี้ ไม่รู้ว่าช่วงชีวิตที่เหลือจะทำงานใช้หนี้ไหวไหมเนี่ย คือทำงานใช้หนี้ให้พี่น้องอ่ะ เพราะว่าพี่น้องมีน้ำใจ กับผมมากมาย นะครับ ก็ วันนี้ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ที่ต้องเดินทางมาไกล มากินมานอนไม่สะดวกสบาย แต่เพียงว่าอยากจะบอกว่าเราคิดถึงกัน แค่นี้ผมก็มีความรู้สึกว่า พี่น้อง ดีกับผมมากเหลือเกิน ผมไม่เคยท้อถอย เพราะมีพี่น้องอยู่เคียงข้าง ผมไม่เคย มีความรู้สึกว่า ไม่มีความหวัง เพราะพี่น้อง ก็ไม่เคยหมดหวังที่จะสู้ ผมชักพูดไม่ค่อยออกแล้ว แต่บอกได้อย่างเดียวว่า ผมรักพี่น้องทุกคนครับ นะครับ เอานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเชิญพบกับ คุณณัฐวุฒิซึ่งสามารถพูดได้ถึงตี 5 ตี 6ขอบคุณมากครับ ฮักแต่ก่อ ฮักข้าหลายบ่อ ฮักไล่บ่ฮักไล่ไม่มีบ่ มันจะเผือด้วย เอาเป็นเรื่องว่า พี่น้องครับ จะไปดูไบด้วย เอาผมกลับมาง่ายกว่ามั้ง เอาผมกลับมาง่ายกว่านะ <laughs> โอเคครับพรุ่งนี้ตักบาตรด้วยกันนะ <laughs> ไม่ต้องเตรียมอะไรเลยไปถึงนี่ไปก็ผมเตรียมกันไว้แล้วก็ช่วยกัน ทำบุญนะครับ ครับโอเคเอานะครับ ขออนุญาตกลับก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้เจอกันครับ สวัสดีครับ
พี่น้องที่เคารพครับขอเสียงตบมือให้กับพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรนายกในดวงใจของคนไทยตลอดกาล
ดังดัง ยาวยาว
คนเสื้อแดง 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 วันนี้ ถือว่าโลก